สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับ อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับกล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มนะครับนี่เลยนะครับมีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในส่วนของตัวสี่ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซี่นะครับลูกค้าจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีนี่มารับรถนะครับวันนี้เรื่องงานยาดีเก้าโมงเก้านาทีนะครับกับโปรดีๆนะครับการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับแถมให้ตามโปรเลยเดี๋ยวพามาชมความสวยงามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกโปรโมชั่นท้ายคลิปนะในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับออกแบบดีไซน์ใหม่หรูหรามาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับอ่ามาพร้อมกับในส่วนทางด้านล่างนะไฟเลี้ยวและเบ้าไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะมาดูการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้นี่เลย เห็นไหมครับ จัดทรงนะครับโหลดพร้อมแม็กแต่งซิ่งนะครับโหลดสเต็ปหน้าสองหลังสี่นิ้วแก้วเพลายันให้ด้วยนะตามโปรก็แถมให้เลยนะมาดูนี่ในส่วนของตัวแม็กนะครับแม็กเป็นลายเวลแบบนี้เลยนะอุปกรณ์ครอบเบรกครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินแถมให้จัดตามโปรเลยโหลดหน้าสองนิ้วนะขนาดในส่วนของฟิล์มซิ่งอ่ะฟิล์มซิ่งตัวนี้จะเป็นฟิล์มซิ่งแบบฟิล์มฟ้าใสเลยนะของแต่งวัยรุ่นเต็มคันเลยนะครับคันนี้นะนี่มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมดูหรูหราเพิ่มเติมนะในส่วนของตัวรถนะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กทางด้านท้ายนี่ออฟลือแบบนี้เลย อ่าแถมให้เหมือนกันครับในส่วนของตัวครอบดุมน็อตล้อสีน้ำเงินนี่ไฟท้ายทางด้านท้ายก็ตัว เอส จะเป็นแบบโคมแดงแบบนี้เลยนะครับอ่ะนี่ทางด้านท้ายเหมือนกันนะครับติดตั้งเพิ่มเติมนี่มาดูของดีเมืองนครสวรรค์นะครับในส่วนของ ท่อซิ่งนะครับวัยรุ่นรู้ดีเลยนะครับออกรถกับผมไปเกือบทุกคันนะครับต้องขอติดเลยนะครับวัยรุ่นเห็นไหมครับ ท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งของดีเมืองนครสวรรค์เปียท่อไอเสียนะใครอยากได้ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับอัตราเร่งดีมากนะในส่วนของตัวแม็กแม็กพร้อมจัดทรงคันนี้นะครับจากร้าน เอ็ม เจ นครสวรรค์นะครับใครสนใจที่จะจัดทรงแต่งรอมาไม่ว่าจะเป็นแม็กซิ่งยางเทพนะครับติดต่อได้เลยนะครับ เอ็ม เจ นครสวรรค์ตรงข้ามกับแมคโครนครสวรรค์นั่นเองนะอ่ะมาดูของแต่งภายในภายในเขานะครับบอกได้เลยคันนี้นะครับเก๋ไก๋เลยนะในส่วนของตัวนี่ ดิฟฟี่นะครับดิฟฟี่ อ่าวัยรุ่นจัดดิฟฟี่ด้วยนะตัวนี้เปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงได้หมดเลยนะครับลูกเล่นเยอะมากเลยนะจากร้าน เอ็ม เจ นครสวรรค์เหมือนกันนะครับของแต่งวัยรุ่นร้านนี้เขาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแม็กของแต่งต่างๆนะใครอยากได้ติดต่อได้เลยติดต่อได้เลยนะครับจะซื้อเพิ่มเติมหรือจะติดตั้งแบบว่าอ่าไปติดเองก็ได้นะใครไปก็บอกได้เลยนะครับมาจากสุพจน์นะ <laughs> สำหรับโปรโมชั่นดีๆนะครับบอกได้เลยนะครับในส่วนคันนี้นะครับเร้าใจแน่นอนนะของแต่งแบบนี้อยากได้ท่อซิ่งอยากได้อุปกรณ์แต่งเพิ่มเติมติดต่อได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับรับรถจ่ายเพียง หนึ่งหมื่น หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับฟังไม่ผิดครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะก็สามารถที่จะออกรถในส่วนของตัวรุ่นสี่ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งแบบนี้นะตอนนี้รถสีขาวว่างนะครับใครอยากได้นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะในส่วนของโปรดีๆแบบนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีนะครับที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์การันตีส่วนลดของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับนี่เลยครับออกรถเป็นเรื่องง่ายดันเอกสารทุกเคสส่งมอบกันถึงหน้าบ้านนะรู้ดีเลยนะครับในส่วนของการดันเอกสารของผมนะผ่านแน่นอนนะครับสองวันนี่คันนี้สองวันรับรถได้เลยอ่ะเห็นนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขอตัวพาน้องนะครับไปแต่งตัวนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ กับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับสวัสดีครับ